สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงการเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลือ สอง เดือนสุดท้ายกันแล้วนะคะ เรามาถึงชาวราศีมังกรและลัคนามังกรแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราถึง สิบสอง กุมภามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ไพ่จะเล่าเรื่องบอกไปเรื่อยๆว่า ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร และเราจะเสริมพลังบวกรับพลังบุญแบบไหน ให้ชีวิตเฮงและปังมากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้บัตรเอ่อไพ่บัตรกรรมการในการเสริมพลังบวกรับพลังบุญ เอาละค่ะ เรามามาดามขออนุญาต ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกได้ ราชินีดาบ ราชินีดาบบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงของภาวมีภาวะของความเป็นผู้นำ การงานโดดเด่นขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมังกร งานที่ต้องทำคนเดียวหรืองานที่จะต้องตัดสินใจเองคนเดียวนะคะ เป็นอะไรที่ตัดสินใจแบบเด็ดขาดและโดดเดี่ยวเลยทีเดียว แต่มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นการเป็นการทำงานที่ประสบความสำเร็จแล้ว หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับผู้อื่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรเขาจัดว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถึงแม้จะมีความ โดดเอ่อมีความเด็ดเดี่ยวนะคะ เด็ดเดี่ยวและโดดเด่นนะคะ ในเรื่องเรื่องการงานแต่เขาไม่ได้ทิ้งคนข้างหลังนะ เมื่อเขาประสบความสำเร็จ เมื่อเขาเอ่อในด้านหน้าที่การงาน เมื่อเขามีเงินมีทอง เขาจะช่วยเหลือคนที่เขารักและขอความช่วยเหลือจากเขานะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ เด็กไม้เท้า เด็กไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ งานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดหรืองานที่จะต้องเดินทางนะคะ งานที่จะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางเป็นช่วงของการทำงานที่ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่นักสำหรับ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร อาจจะต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ เป็นอะไรที่ เขาบอกว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ยชาวราศีมังกรเองเนี่ย ถึงแม้คนจะมองว่าโอ๊ยไม่สักเท่าไหร่หรอกดูเป็นเด็กดูมีความคิดความอ่านเป็นเด็กแต่คุณเป็นคนที่มองการไกลคุณเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่ามองหาจุดเด่นหรือ จุดบกพร่องของตัวคุณเองออกมาได้แล้วจะเอามาปรับปรุงตัวให้ดูมีความน่าเชื่อถือได้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคำพูดคำจาของของชาวราศีมังกรในช่วงเดือน พฤศจิกายนเนี้ยคนจะเชื่อถือมากกว่าเขาจะมองว่าเอ๊ะบางสิ่งบางอย่างที่บางคนยังคิดไม่ถึงยังนึกไม่ออกยังมองไม่เห็นเนี่ยคุณสามารถที่จะมองเห็นได้คิดได้ทำได้นะคะดังนั้นน่ะมันมีความโดดเด่นอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าตัวคุณเองก็ใช้ความน่ารักนะคะความน่ารักคำพูดคำจาที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้ยิ่งจะทำให้คุณก้าวหน้าเรื่องงานมากยิ่งขึ้นไพ่ใบต่อมาได้ เก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่าพึ่งพาใครไม่ได้นะชาวราศีมังกรต้องพึ่งพาตัวเองนะคะเวลาที่เราจะคิดพึ่งพาคนอื่นพึ่งได้น้อยน้อยมากเลยแต่เวลาที่คนอื่นจะมาคิดพึ่งพาเราอ่ะค่อนข้างที่จะมากันเยอะเลยทีเดียวดังนั้นน่ะในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมังกรเองให้ระมัดระวังนะมีศัตรูอยู่รอบๆตัวคุณด้วยเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามที่มันมีความโดดเด่นทำอะไรก็ตามที่เราเราเก่งเกินใครอยู่แล้วเนี่ยคนที่เก่งเกินหน้าเกินตาคนอื่นเนี่ยโดยมักจะถูกจ้องจับผิดโดยมักที่จะต้องมีคนอิจฉามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่าไปใส่ใจเสียงนกเสียงกาเสียงหมูเสียงหมาจะดีที่สุดนะคะ ใบต่อมา หกดาบหกดาบเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่อยากสู้ชีวิต ไม่อยากจะเผชิญกับปัญหาต่างๆบางครั้งอยากที่จะหนีปัญหาไปอยู่ตรงตรงอื่นไปอยู่ตรงตำแหน่งอื่นหรือไปอยู่ตรงจุดอื่นเพราะว่าไม่อยากที่จะเผชิญปัญหาที่มันกำลังเข้ามาลุมเร้าในที่นี้ไพ่เตือนนะไพ่เตือนว่าปัญหาที่เข้ามาลุมเร้าเนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวคุณนะเพียงแต่ว่าคุณจะไปพึ่งพาเจ้านายหัวหน้างานหรือใครก็ตามที่คุณคิดว่าพึ่งได้ไม่ต้องพึ่งคุณพึ่งพาใครไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำมาดูไพ่เตือนต่อ ได้ ห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าเอาความคิดความอ่านของเราเนี่ยที่มันมีไอเดียที่ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยออกมาใช้ นะคะเอาออกมาใช้ตรงนั้นแต่อย่าเอาความคิดความอ่านที่ไปเที่ยวขัดแย้งคนอื่นไปเที่ยวทะเลาะกับคนอื่นอย่าเอาออกมาใช้อย่าไปขัดแย้งอย่าไปทะเลาะกับใครง่ายๆ เอาความคิดความอ่านที่มันเป็นไอเดียแปลกๆบรรเจิด ไม่เหมือนใครเอาออกมาใช้ตรงนั้นอ่ะจะส่งผลดีให้กับตัวคุณมากกว่าที่จะไปทะเลาะไปขัดแย้งกับใครนะคะในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนะคะชาวราศีธนูเอ้ยขออภัยชาวราศีมังกรด้วยเป็นราศีมังกรปากไวอยู่แล้วด้วย ต้องระมัดระวัง การที่จะมีปากเสียงกับผู้อื่นพอมีปากเสียงปุ๊บทำไมเกิดปัญหาพอเกิดปัญหาแล้วทำไมอยากหนีปัญหาไม่อยากอยู่ต่อนะคะ ใบต่อมาบอกว่าทำอะไรทำคนเดียวได้คุณสามารถทำอะไรทำคนเดียวได้ตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้วที่มันเป็น เอ่อ ราชาเอยรา ตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้วที่เป็นราชินีเหรียญนะไอ้ราชินีดาบราชินีดาบบอกถึงการทำอะไรที่โดดเดี่ยวนะคะโดดเดี่ยวโดดเด่นแล้วก็ สามารถที่จะทำเหนือคนอื่นได้มาเจอเก้าเหรียญเขาบอกว่าคุณมีอำนาจวาสนาบารมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วคุณสามารถทำอะไรคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องไปทำร่วมหุ้นร่วมกลุ่มกับผู้อื่นคุณก็สามารถทำได้แล้วทำได้ดีด้วย เพราะว่าคุณมีไอเดียที่มันแปลกๆนะคะย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่คุณทำแล้วไอเดียที่คุณมีที่มันแปลกๆไม่เหมือนใครเนี่ยมันจะส่งผลทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าเอ้ยไอสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะทำอะไรดีๆได้มากกว่านี้นะคะดังนั้นน่ะชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรน่ะ คุณไม่ต้องไปตกใจกับสิ่งที่ ถูกมีแรงกระทบเข้ามาแต่อย่างหนึ่งที่เขาเตือนอย่างหนึ่งที่ไพ่เตือนอย่าไปทะเลาะกับใคร อย่าไปมีปากเสียงกับใครด้วยตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ชอบหนีปัญหาเดี๋ยวมันจะทำให้คุณเสียงานเสียการคุณจะหนีปัญหาอีกแล้วนะคะและที่สำคัญอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าไปมีปัญหากับใครง่ายๆเพราะคนที่ คิดว่าเอ้ยเขาเป็นพวกเรามีอะไรบอกเลยนะมีอะไรช่วยได้ทั้งนั้นเขาไม่ได้ช่วยคุณจริง พอคุณมีปัญหาคุณจะเดือดร้อนคนเดียวแล้วปัญหาแล้วปัญหาบางเรื่องมันอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีความได้เพราะฉะนั้นต้องอย่าระมัดระวังอย่าไปฟังใครว่าเขาจะช่วยเราได้เวลามีเรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นมาจริงคุณต้องเป็นฝ่ายช่วยเหลือตัวเอง เตือนชาวราศีมังกรและลัคนามังกรสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง เป็นธุรกิจเทาๆเป็นธุรกิจดำๆหรือทำงานที่ตุกติก ไม่ ไม่ซื่อสัตย์ นะคะไม่ซื่อสัตย์จะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีหนึ่งจะมีปัญหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับคดีความ จะอาจมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันในกลุ่มที่เรียกว่าเหมือนแตกความสามัคคีกันแล้วอาจที่จะบางคนอาจจะแอบไปแฉก็ได้หรือถ้าไม่แฉก็อาจที่จะถูกจ้องจับผิดแล้วก็ มีเรื่องมีราวขึ้นโรงขึ้นศาลติดคุกติดตารางได้นะต้องบอกก่อนนะชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ของการติดคุกติดตารางได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับบางคนนะอันนี้มันดูโดยรวมนะต้องทำความเข้าใจไม่ได้หมายถึงอุ้ยราศีมังกรต้องติดคุกเหรอไราศีมังกรถ้าติดทุกติดคุกทุกคนก็พอดีละคนยุบหาย เรือนจำไม่พอขังคนแน่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางคนที่เตือนไว้ว่าใครที่เข้าไป ใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับข้องเกี่ยวกับการที่ทำอะไรเทาๆดำๆหรือ ไม่ซื่อสัตย์ แอบตุกติกแอบหมกเม็ดอะไรต่างๆมันจะมีปัญหาคดีความเกิดขึ้นใบต่อมา ได้ แปดเหรียญแปดเหรียญในที่นี้ก็บอกว่าการงานน่ะจริงๆแล้วอ่ะหลังวันที่ยี่สิบไปแล้วจะเริ่มดีขึ้นมากเลยสำหรับชาวราศี มังกรนะคะและลัคนามังกรการงานหลังวันที่ยี่สิบไปแล้วจะค่อนข้างดีมาก แต่เพียงแต่ว่าอย่าไปคาดหวังว่าเราจะต้องได้เท่าคนนั้นเราจะต้องได้เท่าคนนี้อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นทำไปก่อนนะคะทำไปก่อนตั้งหน้าตั้งตาทำไปงานคุณล้นมือแน่นอนนะคะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่างานล้นมือจะเข้ามาหลังวันที่ยี่สิบเพียงแต่อย่าเอาตัวเราไปเทียบกับใครว่าโอ้ยทำงานเยอะขนาดนี้ได้ค่าตอบแทนแค่นี้เองทำไมคนนั้นทำงานน้อยกว่าเราได้ค่าตอบแทนตั้งเยอะไม่ต้องไปเทียบกับใครทั้งสิ้นเขาอาจจะมีหลักเกณฑ์อะไรบางอย่างในการตัดสินใจหรือเขาจะลำเอียงก็เรื่องของเขาถ้าไม่งั้นเราจะหงุดหงิดใจตัวเราเองแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้น ไพ่ใบต่อมา สิบเหรียญสิบเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงหลังวันที่ยี่สิบห้าไปแล้วความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวของชาวราศีมังกรจะเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะทำธุรกิจ ส่วนตัวเป็นของตัวเองขึ้นมาแล้วธุรกิจนี้สามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้ด้วยเพราะฉะนั้นหลังวันที่ยี่สิบห้าไปแล้วชีวิตเริ่มดีขึ้นนะสำหรับชาวราศีมังกรและลัคนามังกร เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเขาบอกว่าจะทำอะไรก็ตามกระตือรือร้นให้มากๆหน่อยไม่ใช่ว่า เอ้ยออกจากงานหลักแล้วมาทำงานประจำของเราดีกว่าเอ้ยแล้วมาทำงานส่วนตัวของเราดีกว่า ทำมั่งไม่ทำมั่งก็ไม่เป็นไรไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร เดือดร้อนแน่เดือดร้อนตัวคุณนะคะเพราะว่า เจ็ดเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าขาดความกระตือรือร้นนะดังนั้นเวลาลูกค้ามาคุณจะมีของให้เขาไม่ครบหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้ามาปุ๊บปิดประตูอยู่ทั้งๆที่ถ้ากดออดเราก็เอ่อ สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อได้แต่ คุณทำน้อยเกินไปไง ดังนั้นน่ะเขาบอกว่าให้ทำให้เต็มที่มีอะไรที่ให้ทำทำให้เต็มที่ไม่ใช่ทำแค่นี้พอละพักเก็บร้านนอนสมมติว่าทำธุรกิจส่วนตัวเก็บร้านนอนดีกว่า ใครอยากมามากดออดเรียกเอาเองแบบนี้ไม่ได้ลูกค้าที่ไหนเขาจะมากดเข้าไปที่อื่นหมดนะคะใบสุดท้ายสรุปว่า เจ็ด เอ่อ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ ใช้สติปัญญา ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของคุณ คุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม มีไหวพริบปฏิภาณ มีเล่ห์เหลี่ยมที่ดีนะ สามารถที่จะไปดูไอเดียของคนอื่น แล้วเอามาพลิกแพลงเป็นไอเดียของตัวคุณได้ ดังนั้นเอาความกระตือรือร้น เอาความ สามารถเฉพาะตัวของคุณออกมาใช้จะดีกว่านะคะ ด้วยราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ย การงานน่ะ ต้องกระตือรือร้นให้มากกว่านี้นะคะ อย่าไปมีปัญหากับใคร มีศัตรูอยู่แล้วนะคะ อย่าไปมีปัญหากับใคร อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ อย่า อย่าไปหวังว่าเราจะมีคนมาเป็น backup ให้เรา ถือท้ายให้เราเวลามีปัญหาเดี๋ยวคนนั้นก็เดี๋ยวคนนี้เคยรับปากไว้ว่าจะช่วย เขาไม่ช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นการงานมันอาจที่จะมีมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้ ทำให้เราสะดุดติดขัดในเรื่องการทำงาน แต่พอช่วง หลังวันที่ยี่สิบไปแล้ว ก็ยัง เขาบอกว่า อาจจะเป็นช่วงของการที่เริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่ เอ่อ สามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้นะคะ สามารถสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวได้ เป็นการมั่นคงแบบยาวนานด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องกระตือรือร้นน่ะ ในไพ่เตือนเลยว่าชาวราศีมังกร คุณกระตือรือร้นหน่อย คุณเอาความรู้ความสามารถไหวพริบพิเศษของคุณออกมาใช้ แล้วจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในช่วงต้นเดือนนะคะ จะมาเริ่มดีอีกทีไปปลายเดือนไปแล้ว ประมาณวันที่ยี่สิบห้า ต้นเดือนต้องบอกเลยว่า รับซ้ายจ่ายขวาชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่ก็สามารถประคับประคองตัวเองไปได้ ความรักสำหรับคนโสด <coughs> คนโสดในที่นี้ต้องบอกก่อนนะ เป็นช่วงจังหวะบ้างาน บางคนอาจจะไม่สนใจเรื่องความรักเลยนะคะ อาจจะบ้างานโฟกัสเรื่องการทำงานมากกว่า ส่วนบางคนอยากจะโฟกัสเรื่องชีวิตคู่ มีโอกาสที่จะมีชีวิตคู่ไหม มีโอกาสที่จะมีชีวิตคู่ได้ มีโอกาสที่จะ เจอคนถูกอกถูกใจได้ เพียงแต่ว่า คนที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาคนเดียว จังเป็นจังหวะที่เรามีเสน่ห์ ดังนั้นมีคนเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย มาก อืม มากหน้าหลายตา อยู่แต่ว่า เลือกดีๆนะ บางทีเลือกนักมักได้แล่ เลือกนักมักได้แล่ยังไง ตัดเอาคนดีๆ เอาคนขยัน เอาคนที่มีความกระตือรือร้น เอาคนที่รักคุณจริงออกไปหมดเลย เหลือคนที่ถูกใจเราคนเดียวเท่านั้น แล้วเป็นไง มันถูกใจเราอะแต่มันไม่ถูกใจคนอื่นๆ คนรอบข้างที่เขามีความรู้สึกว่าทนได้ไงอะไปเอาคนอย่างนี้มาได้ไงอะนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับคนโสดดูดีๆสำหรับคนมีคู่ ในความรักสำหรับคนมีคู่ในที่นี้เขาบอกเหมือนนกน้อยในกรงทอง อาจจะถูกเส้นถูกขีด จำกัด มีข้อจำกัดค่อนข้างที่จะเยอะรู้สึกอึดอัดใจ แต่ คู่ครองของคุณก็ support คุณเป็นอย่างดี เพียงแต่เขาอยากให้คุณอยู่ในกฎในระเบียบ ไม่อยากให้คุณออกไปนอกลู่นอกทาง หรือไม่อยากให้คุณน่ะ เอ่อ ใช้ชีวิตแบบประมาทนะคะ ดังนั้นน่ะ คู่ครอง support ให้ชีวิตคุณมีความสุข อยู่บนกองเงินกองทองได้แล้ว คุณก็ควรที่จะต้องมีความสุข แล้วก็ ถ่ายรูปส่งไปให้เขาดูก็ได้กับความสุขที่เราดูแลคนในครอบครัว ดูแลลูกหลาน ได้หมดนะคะ มาดูถึงเรื่อง การเอ่อ สุขภาพกันบ้าง สุขภาพในที่นี้เขาบอกว่า จะเป็น เดี๋ยวนะคะ สุขภาพในที่นี้ระวังระวังการถูก เขาบอกว่าระวังการถูกลูกหลงจากคนที่เขาตีกันนะคะ อาจจะถูกลูกหลงได้ให้ระมัดระวัง ระวังสัตว์มีพิษ หรือสัตว์มีเขี้ยวขบกัด อย่างเช่นงู ตะขาบ แล้วก็แมลงป่องนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกสัตว์มีเขี้ยวกบขัด ขบกัดได้นะคะ ส่วนวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานมาดามมองว่าแข็งแรงดีนะคะ ส่วนคนที่อายุห้าสิบอัพสี่สิบอัพห้าสิบอัพเนี่ย ก็จะเป็นตามโรคที่มาดามบอกอย่างเช่น อาจจะถูกสัตว์มีพิษขบกัดได้ หรืออาจที่จะ เอ่อ เป็นโรคเดี๋ยวนะ เป็นโรคอ้วนได้นะคะ เป็นโรคอ้วนเป็น แล้วก็ ระวังการที่เข้าเอ่อเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่เขากำลังมีปัญหาตีกัน ไล่ยิงกันไล่ฟันกัน ระวังการโดนลูกหลงนะคะ ส่วนคนที่ห้าสิบอัพระวังเรื่องฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ แต่ก็ ถือว่ายังไม่ยังไม่ถึงขั้นหนักนะคะ ยังสามารถควบคุมดูแลตัวเองได้ มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้าง โชคลาภในที่นี้ อืม โชคลาภอาจจะมาจาก ทะเบียนบ้านนะคะ ทะเบียนบ้านแล้วก็ โชคลาภที่ต้องบอกนะ ในนี้มันไม่มีเกณฑ์มีโชคลาภอ่ะ ถึงถูกมาก็ไม่คุ้มเสียนะคะ ถูกมาไม่คุ้มเสียเกณฑ์มีโชคลาภจะเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การงานซะมากกว่านะคะ ทีนี้เรามาดู เอ่อ เดี๋ยวนะ โชคลาภมาดูสุขภาพและก็ เฮ้ยไม่ใช่สุขภาพดูไปแล้ว โชคลาภแล้วเนาะ มาดูว่า ไพ่บัตรกรรมการจะเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับชาวราศีมังกรว่าอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรก ใบแรกเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันพุธในวันพุธ เสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไร เสริมเกี่ยวกับด้านการพูดการจา ให้มีเสน่ห์น่าฟังมากยิ่งขึ้น ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกานะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ไพ่ใบต่อมา เขาบอกว่าให้ตัดเล็บนะคะ ตัดเล็บมือเล็บเท้าใส่กระทง อันนี้มาดามเสริมให้ตัดเล็บมือเล็บเท้าใส่กระทง เอ่อ แล้วไปลอยพระแม่คงคา ให้ตัดในวันอาทิตย์ ในช่วงเวลา สิบนาฬิกา สิบนาทีถึง สิบหกนาเอ้ย สิบหกนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ตัดเล็บครบสิบเล็บ แล้วใส่กระทงเอาไปลอยฝากแม่พระคงคา อะไรที่ไม่ดีอุปสรรคติดขัดต่างๆ สุขภาพที่ไม่ดี ศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อเรา ขอให้ปัดเป่า ขอฝากแม่พระคงคา ให้ลอยออกไปให้พ้นจากชีวิตเรา ขอให้เรามีอำนาจวาสนาบารมี ทำในวันอาทิตย์เพื่อเสริมอำนาจวาสนาบารมีเรานะคะ ทำให้เราอะพูดอะไรมีคนเชื่อถือ มีคนยำเกรงเราบ้างนะคะ อ่ะ ใบต่อมาเสริมเกี่ยวกับเสริมพลังบวกเกี่ยวกับอะไรแล้วจะได้รับพลังบุญอันนั้น โอ้ยังเสริมเกี่ยวกับเรื่องอำนาจวาสนาบารมีอยู่นะ ให้สวดพระคาถาประจำวันพฤหัส สิบเก้าจบในวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยเสริมเกี่ยวกับเรื่องอำนาจวาสนาบารมีการตัดสินใจต่างๆ ด้านหน้าที่การงานที่จะได้มีความโดดเด่นขึ้นมา เสริมในสวดพระคาถาประจำวันพฤหัสบดี พฤหัสบดีปีนี้อธิบดี เสริมให้เราอธิบดีทำอะไรราบรื่น เอ่อ ราบรื่น ไหล เอ่อ มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุน ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่ เสริมอำนาจวาสนาบารมีแล้ว เสริมทำให้ผู้ใหญ่รักใคร่เรา เสริมตรงนี้ทำให้คำพูดคำจาเราอะดูเป็นผู้ใหญ่ดูน่าเชื่อถือด้วยนะคะ สวดพระคาถาประจำวันพฤหัสบดี ในวันอาทิตย์ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที จะทำให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีมากยิ่งขึ้น สวด สิบเก้า จบนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร ใครสนใจอยากที่จะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาเลยก็ได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ